หนึ่งคำถาม หลายคำตอบ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เราจะมาฝึกเรื่องง่ายๆ นั่นก็คือหนึ่งคำถาม หลายคำตอบ วิธีการก็คือ เราจะมาตอบคำถามคำถามเดียวกันด้วยวิธีการตอบที่แตกต่างกัน เพื่อให้เพื่อนๆ ได้มีตัวเลือกที่จะนำไปใช้เวลาจะนำไปตอบคำถามนี้นั่นเอง คำถามมีอยู่ว่า คุณเคยทำงานอะไรมาก่อน คำถามนี้เราก็มักจะถูกถามเวลามีการสัมภาษณ์ อาจจะไปสัมภาษณ์งาน สัมภาษณ์เรียน หรือสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เขาก็มักจะมีการตั้งคำถามนี้ ว่าเราเคยทำงานเกี่ยวกับอะไรมาก่อน คำถามในภาษาสวีเดนมีอยู่ว่า Vad har du jobbat med tidigare? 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 คุณเคยทำงานเกี่ยวกับอะไรมาก่อน คุณเคยทำงานอะไรมาก่อน วิธีตอบวิธีแรก ก็คือ Jag har jobbat med odling. ฉันเคยทำงานเกี่ยวกับการเพาะปลูก odling แปลว่า เพาะปลูก การเพาะปลูกนะคะ เป็นคำนามนะ หรือถ้าเราเคยทำงานเกี่ยวกับการขายนะ ขายอะไรสักอย่าง ขายของ ขายประกันอะไรก็แล้วแต่ Jag har jobbat med försäljning. Jag har jobbat med försäljning. ฉันเคยทำงานด้านการขายมาก่อน หรือฉันเคยทำงานเกี่ยวกับการขายมาก่อน หรือถ้าเราเคยทำงานกับคน Jag har jobbat med människor. Jag har jobbat med människor. ฉันเคยทำงานกับคน อันนี้เป็นการตอบแบบกว้างๆนะ ทำงานกับคน människor แปลว่า คนหรือมนุษย์นั่นเอง ต่อมาวิธีการตอบที่สอง Jag har jobbat som servitris ฉันเคยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ servitris แปลว่าพนักงานเสิร์ฟ หรือถ้าเราเคยทำงานเป็นพนักงานนวดก็คือเป็นหมอนวด Jag har jobbat som massör. Jag har jobbat som massör. ฉันเคยทำงานเป็นพนักงานนวดมาก่อน หรือเคยเป็นกุ๊กมาก่อน Jag har jobbat som kock. ฉันเคยทำงานเป็นกุ๊กมาก่อน มาถึงวิธีการตอบวิธีสุดท้าย Jag har jobbat inom vården. Jag har jobbat inom vården. ฉันเคยทำงานด้านงานดูแลมาก่อน Vården ก็คืองานดูแล อาจจะเป็นดูแลคนป่วย ดูแลคนแก่ ดูแลคนพิการ ก็คือ vården คำเดียวกันนะคะ หรือถ้าเราเคยทำงานร้านอาหารมาก่อน ก็คืองานสายร้านอาหาร เพราะว่าในร้านอาหารเนี่ยมันจะมีหลายตำแหน่งใช่ไหม เราต้องการตอบกว้างๆ เราก็ตอบว่า Restaurangbranschen. Jag har jobbat inom restaurangbranschen. Jag jobbar inom restaurangbranschen. ฉันเคยทำงานเกี่ยวกับสายร้านอาหารมาก่อน Inom แปลว่าภายใน Inom vården ก็คือภายในงานดูแล ก็คือในสายงานดูแลเนี่ยมันแตกแขนงออกได้หลากหลายอาชีพ เช่น งานดูแลเนี่ยในสวีเดนมันก็จะมีหมอพยาบาล หมอฟัน ผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็พนักงานดูแลคนป่วย คนแก่ คนพิการ หลากหลายหน้าที่หลากหลายตำแหน่ง ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ภายในขอบเขตงานดูแล ก็คือ inom vården เช่นเดียวกับ Restaurangbranschen สายร้านอาหาร สายร้านอาหารมันก็มีหลากหลายอีก เช่น ก็อาจจะเป็นร้านอาหารแบบเล็กแบบใหญ่แบบหรูแบบธรรมดา ร้านอาหารในโรงแรม ร้านอาหารตามชายหาด คือมันมีหลากหลาย และในร้านอาหารก็มีหลากหลายตำแหน่ง เช่น เป็นกุ๊ก เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นผู้จัดการ หลากหลายมากเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็สามารถตอบกว้างๆ แค่ Inom restaurangbranschen Jag har jobbat inom restaurangbranschen ฉันเคยทำงานสายร้านอาหารมาก่อนนั่นเอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สั้นๆค่ะ หนึ่งคำถาม หลายคำตอบ ยังไงก็ลองนำไปฝึกถามตอบ ฝึกเลือกใช้ดูนะคะ ก็ลองดูว่าการตอบแบบไหน เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา สำหรับคลิปนี้โค้ชลินก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ ขอเป็นกำลังใจทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนสู้ๆ ฝึกทุกวัน ฝึกให้เป็นชีวิตประจำวัน แล้วสักวันเก่งแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ